ตามหาของกินแต่ว่า ไม่รู้ว่าของกินอยู่ไหน Cheers. Uh, so maybe uh, Peter, Peter, Peter. This is a video, by the way. Yay.
ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้จะไป Christmas Market นะคะ เพิ่งมีประกาศนะคะจากรัฐบาลนะคะว่าเดี๋ยววันจันทร์นะคะจะมีการล็อกดาวน์แบบ hard lockdown เลยนะคะ ซึ่งวันนี้วันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศ Christmas Market นะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ นัดกับเพื่อนๆ แล้วก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ใกล้ๆจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็คือท้องฟ้ามืดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ นี่มหาลัยนะคะ เป็น main building นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ Rathaus นะคะห้าโมงเย็นก็คือมืดแบบนี้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ทางเดินไป Rathaus นะคะใกล้ถึงแล้ว ว้ายรถมา บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ส่วนด้านในก็โอ้ยลมแรงนะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะมีจัดไฟประดับนะคะ ลมแรงมาก เอาเดี๋ยวย้ายไปเดินฝั่งนู้นนะคะ จะได้เห็นนะคะว่าเขามีแบบนี้นะคะ เขาจะมีเป็นบ้านเล็กๆ เป็นหลังๆนะคะ ที่แสดงประวัติของพระเยซูนะคะ คือประดับไฟแบบทั้งสวนเลยนะคะ ดูดิ ต้องพันไฟเยอะขนาดไหน คือทุกอนูของกิ่งไม้ของต้นไม้ต้นนี้นะคะ ไปต่อ ไม่ถึงสักที เพื่อนรอแล้วเนี่ย Rathaus อยู่ตรงนู้นนะคะ ดูไฟกันไปก่อนนะคะ ระหว่างทาง ด้านหน้าตรงนั้นที่เห็นมีซุ้มโค้งสองอันนั้นคือเป็นทางเข้าหลักนะคะ วันนี้คนน่าจะเยอะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะมาแบบก่อนล็อกดาวน์นะคะ กล้องหน้าคือแอบโบ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนแสงจะน้อยเนอะคนค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราตามหาเพื่อนก่อนนะ ความอลังการนะคะของไฟคริสต์มาสประดับไฟแบบไม่กลัวค่าไฟแพงเลยนะคะ เจอเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนกำลังคุยกันอยู่ ก็ถือโอกาสนี้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ
The exact angle.
ตอนนี้อยู่ที่หน้า Rathaus แล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนช่วยถือกล้องให้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า Christmas Market เป็นยังไงนะคะ Thank you. นี่ร้านไวน์อุ่นนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินไปข้างในนะคะ นี่เพื่อนเรานะคะ ลิซ่า say hi <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นร้านค้าขายของนะคะ อุ้ยร้านนี้น่ารัก ขายของ เพื่อนหายไปไหนเราไม่รู้อะ Where did everyone go? ตอนนี้เพื่อนพาไปซุ้มกลูไวน์ที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ อยู่ด้านหลังเลยก็จะเงียบๆนิดนึงนะคะ ด้านหลังจะคนน้อยๆนิดนึงนะคะ ต้นคริสต์มาส ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้คือคนน้อยจริงๆนะคะ ให้ดูคือเทียบกับร้านแรกคือแถวสั้นมากนะคะ
Yes.
นี่นะคะ เวลาสั่งไวน์นะคะ ก็จะมีแก้วให้ด้วยนะคะ ก็ต้องจ่ายค่ามัดจำแก้วนะคะ ก็ถ้าเอาแก้วมาคืนก็จะได้เงินค่ามัดจำคืนนะคะ
Oh, I saw so many.
Can we do it one more time?
<laughs>
Cheers.
You know that I
Uh,
Lisa also got glühwein. Cheers. Usually I drink Kinder Punch.
วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ พระอาทิตย์สวยงามมาก ให้ดูต้นคริสต์มาส โอ๊ย <laughs> มีบอลลูนมาด้วยนะคะ
Interesting uh,
นี่นะคะ Glühwein หรือว่า warm wine นะคะ
theory that uh, big migration is only seen in uh, Europe.
<laughs>
Sarah is here and she get the Kinder Punch. Cheers. Cheers. <laughs> Hi, Arvin.
Uh, one
I'm going to be your
uh,
<laughs> You're gonna be on YouTube.
another fucking medieval town.
Cheers.
Our
Yay.
six.
Uh, I mean, we're gonna have to bear with the double chin if we want the Christmas tree because it have to be on the low angle.
So
Do you guys want to? No! Come on!
Okay,
I'm gonna make a video uh out of this.
or
<laughs> Hi! Peter and Jonathan.
Uh, so maybe Pete, uh, Peter, Peter, Peter,
Ah! This is a
Peter.
okay, I am tall, fortunately.
video, by the way. Yay! Arvin,
Oh, you want to
can you be my model and stand a little bit here? Arvin and the Christmas tree in front of Rathaus.
Yes. Yeah.
Uh, <laughs> sorry, you're gonna have to be my like partner in crime for the video. <laughs> อยู่กับอาร์วินแล้วก็ซาร่านะคะ ก็ตอนนี้เดินมาจนถึงแบบ <laughs> จะสุดทางแล้วนะคะ แล้วก็ตามหาของกินแต่ว่า ไม่รู้ว่าของกินอยู่ไหน ของกินหลอกเด็กนะคะ แต่ว่าก็แบบน่ากินมากแบบจะหลอกเราได้แล้วอะนี่นะคะ ถ้าเอาแก้วไปคืนก็จะได้เงินคืนนะคะ ซาร่ากำลังเอาแก้วมาคืนอยู่นะคะ คืนที่ซุ้มไหนก็ได้นะคะ You get your money back?
Yeah.
For
They have something with cream.
Yes, uh, I think it's hot chocolates. Do you want hot chocolates?
No, no.
No. ตอนนี้เพื่อนหายไปคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าแบตก็จะหมดแล้วด้วย ก็ไม่รู้ว่าแบตจะหมดตอนไหนนะคะ ถ้าแบตจะหมดก่อนก็จะขอปิดคลิปเท่านี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย นี่เป็น อันนี้เป็นสวนนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆ Rathaus เหมือนกัน ก็มีประดับไฟนะคะ มีต้นคริสต์มาสที่ให้ดูตอนต้นคลิปนะคะ After a video, what is
Try it and
it's Lagus?
interest, and then you can buy it. Yes.
What is, what is it?
It's basically a fried, uh,
Fried bread.
Dough?
Yes, fried. Can I try just?
How is it?
Oops, sorry.
Good?
Try it, Jonathan.
Is it authentic?
Mm, yes, yes. A little too hard, but otherwise.
Try it. Do you like it? Really? I really like it. Yes, no, no problem. It's nice or not?
Arvin, how is it?
<laughs> Not the problem.
Yeah,
Not the
tastes
Sorry, sorry.
It's quite salty.
<laughs>
Yeah, yeah, it's something normal.
Okay, we try.
Uh, you want to buy?
เดี๋ยวจะลองอันนี้นะคะ
No, I'm fine.
ก็คือเป็นแป้งทอด เป็นขนมปังทอดที่เค็มๆ แล้วก็เผ็ดๆ
Uh, okay.
โอเค
Okay. Front of the.
No, no, it, with this
They look like blood cells with sickle disease. <laughs>
Okay.
You're so not romantic. <laughs> This is a heart shape. <laughs> Lanterns, kind of. It's not uh, red blood cell. ก็ประดับไฟนะคะ แล้วก็บ้านแต่ละหลังก็จะเป็นแบบจำลองประวัติของพระเยซูเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดู ตึงๆ แล้วมันก็จะมีอันนี้นะคะ เราสามารถเหยียบได้ แล้วก็จะมีเพลง <laughs> สาวๆยังถ่ายรูปอยู่เลยนะคะ Hi.